ละครชีวิตรัก เกิดในตมตอนที่5กฤษยังคงพักที่บ้านของฝน เขาไปไปมามาระหว่างกรุงเทพกับต่างจังหวัดทำให้ฝนเนี่ยแอบคิดว่าเขามีใจให้เพราะเมื่อเขามาที่กรุงเทพเขาก็มักจะแวะมาหาเธอด้วย พี่ซื้อขนมมาฝากจ้ะหลายถุงเลยนะ โอ๊ยขอบคุณนะคะฝนจะกินให้หมดเกลี้ยงไม่ให้เหลือเศษเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นขนมที่มาจากพี่กฤษ แล้วนี่เพื่อนฝนไปไหนล่ะพี่มาทีไรก็ไม่เจอเพื่อนฝนเลยนะ เพื่อนของฝนไปทำงานค่ะบัวเขาทำงานพิเศษหลายอย่างเพราะว่าต้องหาค่าเทอมส่งเสียตัวเองเรียนด้วยค่ะพี่กฤษ ขยันจังเลยนะเพื่อนของฝนเนี่ย ใช่ค่ะบัวเขาเป็นคนขยันขยันมากเลยทำทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเสิร์ฟอาหารล้างจานขายของออนไลน์ บัวเขาทำหมดเลยละค่ะ เอ๊ะ เพื่อนของฝนชื่ออะไรนะ เมื่อกี้พี่ฟังไม่ถนัด บัวค่ะเพื่อนของฝนชื่อบัวบัวตอง ต้องสวยแน่ๆเลยพี่เดาได้เลยว่าเพื่อนของฝนคนนี้จะต้องสวยมาก รู้ได้ยังไงล่ะคะว่าเพื่อนฝนจะต้องสวยมากพี่ยังไม่เคยเจอเขาสักหน่อย รู้สิเพราะว่าปกติคนชื่อบัวเนี่ยจะสวยใครที่ชื่อบัวพี่ว่าก็สวยทั้งนั้นแหละ โหยเอาขนาดนี้เลยเหรอแล้วคนชื่อฝนล่ะคะไม่สวยบ้างเลยเหรอหรือว่าในโลกนี้จะมีแต่คนชื่อบัวที่สวย คนชื่อฝนก็น่ารักเลยจ๊ะ ปากหวานนะคะเนี่ยพี่กฤษ หญิงสาวรู้สึกมีความสุขมากและไม่เคยคิดว่าคนที่เขาตั้งใจจะมาหาจริงๆจะเป็นบัวไม่ใช่เธอ บัวรู้ไหมว่าพี่ดีใจมากเลยนะที่บัวยอมมาเที่ยวทะเลกับพี่ ทำไมจะต้องยิ้มดีใจขนาดนั้นด้วยล่ะคะแค่บัวยอมมาเที่ยวทะเลกับพี่เอง ก็วันนี้เราจะค้างคืนกันที่นี่การที่บัวยอมมากับพี่ยอมค้างคืนที่นี่ด้วยกันก็แสดงว่าบัวไว้ใจพี่แล้วอะสิ ค่ะบัวไว้ใจพี่ มั่นใจว่าพี่กฤษจะไม่ทำอะไรให้บัวเสียหาย พี่สัญญาว่าพี่จะไม่ทำอะไรให้บัวเสียหายเป็นอันขาดจนกว่า อะไรคะ ก็จนกว่าบัวจะเรียนจบไงถ้าเรียนจบเมื่อไหร่ พี่ไม่ปล่อยบัวให้รอดไปหรอก เกี่ยวอะไรเนี่ย เป็นแฟนกับพี่นะบัวพี่รักบัวนะรักมากแล้วก็อยากเป็นแฟนกับบัว พี่กฤต พี่ชอบบัวนะ ชอบมาก ชอบมากที่สุดเลยล่ะ บัวก็ บัว ว่าไง บัวรักพี่บ้างหรือเปล่า บัวก็รักพี่ค่ะ ถ้างั้นเราตกลงเป็นแฟนกันแล้วนะ ก็ได้ค่ะ แหมไม่คิดจะเล่นตัวสักหน่อยเลยนะบัวเนี่ย เอ้า ก็นานๆจะมีผู้ชายหล่อหน้าตาดี มาบอกรักนี่คะ บัวก็ต้องรีบคว้าเอาไว้ก่อน ชักช้าเดี๋ยวคนอื่นก็คาบไปกิน เรานี่มันจริงๆเลย บัวไปเที่ยวทะเลกับกฤษมาตอนเช้าก็กลับห้องมาด้วยสีหน้าอารมณ์ดีสุดขีด ยีบัว หน้าบานแบบนี้ ไปเที่ยวทะเลกับแฟนมาหรือไงยะ จ้ะ เฮ้ย ยอมรับแล้ว ฉันอยากรู้จังว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใครถึงได้ทำให้บัวตองเพื่อนของฉันเนี่ย ยอมรับหน้าชื่นตาบานว่าเขาเป็นแฟน ได้เจอวันนี้แหละ แปลว่าอะไรอ่ะ ได้เจอวันนี้ แสดงว่าแฟนเธอจะมาที่นี่งั้นเหรอ ใช่ วันนี้พี่เขาอ่ะ จะเลี้ยงอาหารเราให้พวกเราไปรอที่ตลาดเยาวราชได้เลย ว้ายสายเปย์แบบนี้ค่อยน่าให้เป็นเพื่อนเขยหน่อย ไปแต่งตัวแล้วก็ไปกินมื้อเย็นกัน แต่นี่มันบ่าย 3นะ เธอจะแต่งตัวไปตั้งแต่บ่าย 3ทั้งที่เขานัด6 โมงเย็นไม่ได้ ลืมไปว่าเพิ่งบ่าย 3แหมตื่นเต้นจนทำตัวไม่ถูกเลยเหรอไงเธออ่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย ฉันก็แค่มองนาฬิกาผิดน่ะ ไม่ต้องมาแถเลยนะ ฉันรู้ดีหรอกว่าเธอตื่นเต้นมากแค่ไหนยายบัวเอ้ย เมื่อถึงเวลานัดสองสาวออกไปถึงที่เยาวราชก่อนเพราะนั่งแท็กซี่มาด้วยกัน เอาอะไรดี ฉันอยากกินลูกชิ้น ฉันกินสปาเกตตี้ ว่าแต่แกแน่ใจเหรอว่าให้ฉันสั่งข้าวก่อน ไม่รอแฟนแกก่อนเหรอ พี่เขาบอกว่ารถติดให้เราสองคนกินรองท้องได้เลย โอเค งั้นจัดไป ฝนกินข้าวด้วยความอร็ดอร่อย คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้กับบัวไม่หยุดแม้ว่าจะอยู่ห้องด้วยกันตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็ตาม บัว พี่กฤษมาช้านะเนี่ย นี่ไง ฝน แฟนฉันพี่กฤษ พี่กฤษคะนี่ฝนค่ะ เพื่อนของบัว อะไรนะ พี่กฤษเนี่ยเหรอ แฟนของเธอ เอ้าฝน เอ้ารู้จักกันเหรอ ฝนเป็นน้องที่พี่ไปพักบ้านเขานะจ๊ะ นี่พี่กฤษกับบัวเป็นแฟนกันงั้นเหรอคะ ใช่จ้ะ พี่กับบัวเราตกลงเป็นแฟนกันแล้ว อะไรกันเนี่ย ทำไมพี่กฤษไม่เห็นบอกฝนสักคำ ก็มันยังไม่ถึงเวลานี่จ๊ะ พี่เองก็เพิ่งจะขอบัวเป็นแฟนเมื่อวานนี้เอง ฝนขอตัวกลับก่อนนะคะ ฝนปวดหัวมาก ไม่อยากกินอะไรแล้ว ฝน ฝน บัวตกใจมาก เพราะรู้ดีว่าเพื่อนรักคิดยังไงกับพี่ชายที่มาพักที่บ้านตัวเอง เป็นอะไรจะบัวหน้าซีดเชียว บัวไม่คิดว่าพี่กฤษจะเป็นผู้ชายคนเดียวกับที่ฝนบอกว่าไปพักที่บ้านเขาค่ะ ฝนเขาชอบพี่นะคะ แต่พี่ไม่ได้ชอบฝนนะ ฝนเป็นแค่น้อง แต่ฝนเขา บัวคงไม่คิดจะยกพี่ให้ฝนหรอกใช่ไหม ฝนกับบัวสนิทกันมาก ฝนรู้สึกละอายใจถ้าจะต้องไปไหนมาไหนกับพี่ โดยที่ทำให้ฝนน่ะเสียใจ เรื่องของหัวใจมันบังคับกันไม่ได้นะบัว ฝนไม่รู้จะยอมรับฟังหรือเปล่า ให้เวลาเขาหน่อย พี่เชื่อว่าฝนโตพอที่จะเข้าใจอะไรอะไรแล้ว ค่ะ บัวก็ได้แต่หวังว่าฝนจะเข้าใจ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ กินเถอะ อย่าไปคิดอะไรมากเลย ยังไงซะ ฝนเขาก็โตขนาดนี้แล้ว คงไม่เป็นอะไรกับอีแค่อกหักหรอก ก็จบลงไปแล้วนะคะ เกิดในตมค่ะ เรื่องราวความรักจะเป็นยังไงเมื่อสองเพื่อนรัก แอบรักผู้ชายคนเดียวกันค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ